เมื่อเร็วๆนี้ณวัดหนองก๋านครเชียงตุงประเทศเมียนมา คณะศรัทธาบ้านหนองก๋า โดยพ่อออกสามและแม่ออกล่า ได้จัดขบวนอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากในหมู่บ้าน เพื่อมาประกอบพิธีประดิษฐานในเจดีย์พระครูบาชัยบูรณ์ธัมมชโย พระธาตุชัยลาภ ซึ่งคณะศิษยานุศิษย์หลวงพ่อธัมมชโยและศรัทธาสาธุชนบ้านหนองก๋า ร่วมใจกันบูรณะขึ้น ในการนี้พระครูปลัดรัตนวีรวัฒน์ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย มอบหมายให้พระกิรติ กิตติโก และพระกิติพงศ์ เหมวังโส หัวหน้ากององค์กรระหว่างประเทศ สำนักต่างประเทศ ประสานศรัทธาจัดงานบุญพิธี โดยมีคณะพระสังฆาธิการในนครเชียงตุง สามเณรวัดหนองก๋า และคณะศรัทธาของหมู่บ้านชาวไทยเขิน ไทยใหญ่ ไทยลื้อ อาข่า กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ท่าน ร่วมเจริญพระพุทธมนต์ และปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธัมมชโย ก่อนที่จะได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ รัตนชาติ และเครื่องสักการะขึ้นประดิษฐานเป็นการถาวร สำหรับวัดหนองก๋าเป็นวัดเก่าแก่อายุกว่า สามร้อย ปี อยู่ในพื้นที่ชนบทห่างไกลจากนครเชียงตุง ถูกทิ้งร้างมาช่วงระยะเวลาหนึ่ง ต่อมาพระอธิการสิทธิชัย ปิยธรรมโม พระภิกษุชาวเชียงตุง ซึ่งได้รับการอุปสมบทจากประเทศไทย มีความเคารพเลื่อมใสในมโนปณิธานของหลวงพ่อธัมมชโย ได้รวบรวมศรัทธาสร้างเสนาสนะ บูรณะพระเจดีย์ที่ชำรุดขึ้น และขอความอนุเคราะห์มายังวัดพระธรรมกาย เพื่ออัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาประดิษฐานเป็นศูนย์รวมใจของพุทธศาสนิกชน ปัจจุบันวัดหนองก๋ามีสามเณรที่ศึกษาเล่าเรียนพระปริยัติธรรมจำพรรษาจำนวน สามสิบเอ็ด รูป และได้เข้าร่วมโครงการสร้างพุทธบุตรนานาชาติ เพื่อเพิ่มจำนวนศาสนทายาทไว้สืบทอดพระพุทธศาสนาต่อไปค่ะ